เจ้าของสวนไผ่เซ่เลยค่ะ เอาเงินไปไว้ใสค่ะ
โอ้ย
เศรษฐีนิดเอาเงินไปไว้ใส
ใส่นี่ตามกฎหมาย
ใส่นี่ตามกฎหมาย แต่ว่ากระโชคดีว่ามันได้มันได้ตลอดเนาะ
จ้าหันได้ทุก
เฉลี่ยเฉลี่ย
ทุกมื้อ
เดี๋ยวนี้มันมันสิได้สามหมื่นหรือตินิด
มาถึงดอกก็ท่านได้ถึง
มันน่าจะถึงคันว่า สี่ เพราะว่ามือสี่ ในอาทิตย์หนึ่งนี่เขาก็สิสั่ง
สั่งหลายๆก็สองมื้อสามมื้อ
สองมือที่หนึ่ง
สองมื้อนี่คือ
อาทิตย์
สองสามมื้อนี่คือเก็บ
นี่ค่ะ
ให้เขาให้มันได้สามพันสี่พัน
ต้นบักพร้าว
ออเดอร์ ตามออเดอร์ลูกค้า
ต้นบักพร้าวต้น ใบเตย อันนี้ปลูกไม้เนาะค่ะ อันนี้ปลูกไม้ขีดเท่นึง ประมาณเดือนหนึ่งค่ะกำลังงาม สะอ่อนสะอ่อนตะกี้เขาลงมาบ่ได้เนาะพัดเขาเบิ่งอยู่ทางนั้นบัดนี้เพิ่นปล่อยน้ำออกก็เลยเขาได้ค่ะต้นเตยนี่อู้แตกคักแตกแน่ บักฮุงมารอบก้อนนี่เพียงหัวเขาตอนนี้ท่วมหัวแล้วค่ะอ้อย <laughs> เตยเตยสวยเตยงาม ต้นกล้วยเบิ่งค่ะต้นกล้วย ต้นกล้วยโอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆบักพริก บักพร้าวรอบนี้มานี่ ใกล้สิถึงเสาไฟแล้ว <laughs> หันผู้หันผู้ปากเป็นแม่นบ่พัด
ปากเป็นไหมคะ
เบิ่งต้นกล้วยต้นนี้พัดพุ่นนะ
ปวก สุดสวย
ต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยวีแผ่นตา เดี๋ยวกันมื้อนี้แดดคักเดี๋ยวสิขึ้นไปเก็บชะอมไร้หนามเนาะข้างเทิงค่ะ
บ่ได้ค่ะแต่อันนี้ซอย
<laughs> กำลังมาหาต้นกล้วยด่าง แต่บ่มีค่ะมีแต่ต้นกล้วยสอย นี่วิธีการเนาะค่ะเขาเก็บมาแล้วมัดเป็นมัดแล้วก็มาใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงทรง
อืม
มื้อนี้มื้อนี้เขาส่งเขาสั่งจักมัดก่อนนิด
สิบสี่มัด
หันหน้ามาแน่เศรษฐีนิด
เอ้ยร้านร้านคุณน้ารู้กันหรือเปล่าไม่รู้นะ
มื้อนี้สั่งสิบสี่มัดก็คือมัดละร้อยก็คือพันสี่เนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ คันเป็นมือก่อน
มีมีร้านอยู่สามคนอยู่สามคนมีเบียร์อยู่มี
คันเป็นมือก่อนวันพระนี่เขาสิสั่งประมาณสี่พันบาทแม่นบ่ค่ะสี่สิบมัด
โต้งอยู่แล้วก็มีหลานคนอ้วนๆที่ไปออกกำลังอะอยู่
จ้า
สี่สิบมัด เดือนหนึ่งมี
อ๋อเขามานี่เพราะว่าเขาว่าเขามาสารคามเพราะว่าป้าป้าที่อยู่กับคุณน้านี่ไม่สบายมาก
วันพระสี่ สี่พระ ก็หมื่นหกเฉลี่ยเนาะ แล้วก็มือ มือวันธรรมดาจังสี่อีกอาทิตย์หนึ่งเก็บสองมือ
เขามาสารคามจ้ะมาอยู่สารคาม
สองมือมือละพันสี่กับสองพันแปด
เออป้าที่อยู่กับ
บางมือกับพันห้า
ที่อยู่นั่นแหละป้าแสงนั่นแหละ
สามพัน
เออ
สองหมื่น
โอ้ยแกเป็นแกเป็นสี่เดือนแล้วเป็นมีเส้นเลือดสมองตีบ
สามพันสี่อาทิตย์ก็หมื่นสอง ปาดมันสามหมื่นกว่าเหรอตัวนี้
อยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล
<laughs> เศรษฐี
ร้อยหนึ่ง
ที่รอวัน
ได้นี่นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถุงหนึ่งร้อยหนึ่ง ใบเตยก็เก็บจนบ่หวาดบ่ไหวตะกี้บ่กล้ารับแม่ค้าเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีแม่ค้าประจำตัวเฮาเอ้ยเขาเอิ้นแม่ค้าหยังก็ค่ะ
จ้า
เออก็นั่นละ
ขาประจำ
มีค้าขาประจำ
ขาประจำ
ไม่ค่าไม่ค่ารับ
รับประจำเฮาน่ะหกคนแล้ว ต่อไปนี่
ขายเป็นขายส่งได้เลยตอนนี้ขาประจำหกคน
อ่ะขายคือขายส่งค่ะ แต่ว่าตอนนี้นี่คันผู้ใดอยากได้พันธุ์เตย หรือว่าอยากรู้วิธีการปลูกกับปรึกษาเศรษฐีนิดได้เด้อค่ะ
แม่ได้ฉีดหรือยัง
อืมไม่ยืน กับปรึกษาเศรษฐีนิดได้เด้อค่ะ ว่าวิธีการปลูกปลูกแบบใดดินแบบใดต้องอยู่แบบใด แล้วก็เก็บแบบใดตั้งแต่เพิ่นได้สารเสริมมานี่ ปกติเพิ่นเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วอยู่นี่เพิ่นได้รายได้จากใบเตยเดือนละสามเกือบสามหมื่นเพิ่นยิ่งอารมณ์ดี แต่ว่าได้แล้วนี่อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ
<laughs>